สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Excel นะคะ ในคลิปนี้จะพาไปแนะนำฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของ Excel นะคะ ก็คือคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มของ Sheet View ตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ใน Ribbon View แล้วก็จะแทรกกลุ่มคำสั่งไว้ด้านหน้าเลย จะมีหลายตัวนะคะ จะมี Default หมายถึงว่ามุมมองปกติตอนนี้ Default Keep ก็คือเก็บบันทึกมุมมอง แล้วก็ Exit ออกจากมุมมอง ก็คือสลับมุมมองนั่นแหละ New ก็คือสร้างมุมมองใหม่ แล้วก็ Option ก็ไปจัดการมุมมองที่เราสร้าง จะไป Copy หรือจะไปลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คำสั่งนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าฟีเจอร์ Sheet View ตรงนี้จะใช้ใน สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตล่าสุดคือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ Excel สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะรองรับการใช้งาน Sheet View ตรงนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือเราต้องบันทึกไฟล์งานของเราไว้ที่ Cloud หรือไว้ที่ OneDrive ด้วยนะคะ ซึ่งสังเกตได้จากอะไรจากปุ่ม Save เนี่ย มันจะเป็นรูปเหมือนลูกศร Refresh ข้อมูลนะคะ ลูกศรสีเขียว แล้วก็ตรง Save ตรงนี้มันจะเป็นการเซฟอัตโนมัติไว้ใน Cloud ซึ่งตำแหน่งในการบันทึกก็คือ OneDrive Personal ก็คือ User หรือผู้ใช้แต่ละคนที่ใช้เนี่ย ใช้ชื่อบัญชีในการล็อกอินเข้าใช้แอปเนี่ย โดยใช้ชื่อบัญชีของ Microsoft เขาก็จะมีพื้นที่ OneDrive ให้เก็บข้อมูล เราต้องเซฟข้อมูลเก็บไว้ที่ OneDrive ด้วยนะคะ ถึงจะใช้คำสั่งนี้ได้ และมาดูว่าถ้าเราเก็บไฟล์งานไว้ที่เครื่อง อันนี้คือเซฟไว้ที่เครื่องนะ เครื่องของเราเนี่ยนะคะ ถ้าดูจากไฟล์แล้วก็คำสั่ง save as เนี่ย มันก็คืออยู่ใน ไดรฟ์ D ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Data เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้มันจะเป็นสีจางหมดเลยก็คือใช้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องใช้กับงานที่เราบันทึกไว้ใน OneDrive การใช้คำสั่งตรงนี้ปกติจะใช้ในการแยกมุมมองสำหรับผู้ใช้ในกรณีที่มีการแชร์ไฟล์ข้อมูลและมีการใช้หลายๆคน แต่ละคนก็จะมีการจัดเรียงข้อมูล การกรองข้อมูล หรือการแสดงผลข้อมูลที่แตกต่างกันในการใช้งาน และต้องการจะเก็บมุมมองไว้ไม่ให้ปนกันกับคนอื่นนะคะ ก็จะเซฟมุมมองต่างๆตรงนี้เอาไว้ใช้งานได้ เรามาเริ่มทดสอบการใช้งานเลยนะคะ เริ่มจากเนี่ย ตรงนี้มันเป็นมุมมอง default default คือทั้งหมดนะ ที่แสดงผลอยู่ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม new ฮะ new พอ new ปุ๊บจะเห็นว่าตรง heading ชื่อคอลัมน์แล้วก็ชื่อแถวจะเป็นสีดำ เขาจะเอาไว้เตือนเราว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดการทำงานของการสร้าง Sheet View อยู่นะ ก็จะเห็นชัดนะคะว่านี่คือมุมมองไม่ใช่มุมมองปกติอะมุมมองของ Sheet View แล้วมันจะมีชื่อคำว่า temporary view Temporary view ก็คือเป็น view ชั่วคราวที่เรายังไม่ได้ตั้งชื่อนั่นเองนะคะ เราก็จะเลือก เออจะเลือกมุมมองอะไร เริ่มจากเอาคำสั่งง่ายๆกันนะ ตอนนี้ข้อมูลเราเรียงจากมากหาน้อยใช่ไหม เราก็จะเรียง quant ตรงนี้จากน้อยหามากก็มาที่แท็บ Data แล้วก็เรียงจากน้อยหามาก อันนี้คือเรียงข้อมูลจากน้อยหามากที่ field quant แล้วถ้าเราจะเก็บมุมมองนี้ไว้ เราก็คลิกที่ปุ่ม Keep พอเราคลิกที่ปุ่ม Keep ปุ๊บเขาจะขึ้นชื่อ view หนึ่ง view สอง view สาม อันนี้ผู้สอนทดลองคำสั่งไปแล้วสองครั้ง มันจะขึ้น view หนึ่งแล้วก็ view สองไปแล้ว ตอนนี้มันจะเป็น view สามก็จะขึ้นชื่อตรงนี้ให้ แต่เราเปลี่ยนชื่อได้นะคะหรือจะตั้งชื่อเองได้ อันนี้ก็คือมุมมองตัวนี้คือเรียง แต่ถ้าเราคลิกตรงนี้ แล้วเราเลือก default พอเราเลือก default ปุ๊บ นี่คือมุมมองปกติ มันจะไม่มีสีดำนะ แล้วข้อมูลก็สเปะสปะไม่ได้เรียงจากน้อยหามากไง แต่ถ้าเราต้องการดูข้อมูลที่เราเรียงเมื่อกี้ มันอยู่ใน view สาม ข้อมูลจะเรียงจากน้อยหามาก แต่ถ้าเราเลือกตัวนี้ เราเรียงจากมากหาน้อย มุมมองที่เราเลือก view สามตรงนี้นะคะ เรากลับมาที่ default ตรงนี้ปกติ พอเรามาเลือกเอ่อ view สามปุ๊บเขาจะเรียงข้อมูลตรงนี้จากมาก ตรงนี้ไม่เรียงนะ จะมาเรียงตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้มันเก็บแต่ละมุมมองที่แตกต่างกันเนี่ย พอเราได้มุมมองนี้เสร็จ เราต้องมาที่ view แล้วเราก็ต้อง new พอ new ตรงนี้เสร็จ เราสามารถตั้งชื่อก่อนได้เลยนะคะ เราบอกว่าให้มัน view แบบ last price ก็คือให้ price ให้ price เรียงจากมากหาน้อยนะคะ last ก็คือมากนะ แล้วก็มาเลือกที่ ribbon data เรียงจากมากหาน้อย เราจะเรียงที่ราคา อ่า ทีนี้เราก็ใช้งานนะคะ กลับไปที่มุมมองของ default default คือปกตินะคะ default คือปกติ แล้วเราก็มาที่ last price อันนี้คือเรียง ตรงนี้เราก็มาที่ view สาม นะคะพอ view สาม ตรงนี้ก็จะเรียง นี่ฟอนต์จากน้อยหามากเห็นไหมนอกจากการจะเรียงข้อมูลแล้ว มุมมองของ Sheet View ที่เราสามารถทำได้ก็คือเราจะกรองข้อมูลค่ะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม New แล้วเราก็เลือกทำการกรองข้อมูลนะคะ สมมติว่าเราจะกรองข้อมูลใช้ตรงนี้ แล้วก็คลิกข้อมูลของเราต้องเป็นตารางอยู่นะ เป็น table อยู่ เราก็เลือก audio component แล้วก็ display entertainment เราเลือกแค่นี้พอนะคะ เราจะกรองข้อมูลตามนี้ แล้วก็โอเค ข้อมูลก็จะเหลือแค่นี้เนี่ยนะคะ นี่คือมุมมองนี้ แล้วก็ จะ keep เลยหรือจะตั้งชื่อก่อน ถ้าเราตั้งชื่อและ enter มันก็จะ keep อัตโนมัติ เราก็ตั้งชื่อก่อนว่ามัน filter type คือเรากรอง type ไว้ แล้วก็ enter นะ ปุ่ม keep มันจะเป็นสีจาง ก็คือเราตั้งชื่อแล้ว enter มันก็คือคำสั่งเก็บมุมมองตัวนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ new ใหม่ new ใหม่ตรงนี้เรามายกเลิกฟิลเตอร์ตรงนี้ แล้วเรามาฟิลเตอร์ที่ font แทนนะ เราก็จะมา number filter เราก็จะเลือก greater than นะคะเราบอกว่าให้มันมากกว่า สิบ มากกว่ายี่มากกว่า สิบแปด แล้วกันนะ greater than สิบแปด ก็คือมากกว่า สิบแปด เราใส่ สิบแปด ไปโอเค ตอนนี้คือข้อมูลเนี่ยจะถูกกรองมากกว่า สิบแปด แล้วก็ตั้งชื่อว่า มากกว่า สิบแปด แล้วก็กด enter นะคะ ตัวนี้เราก็จะได้มุมมองนี้ แล้วมาคลิกดู ตัวนี้เรามีมุมมองอะไรบ้าง ว้าว นี่มี filter type นี่คือกรองใช้ใช่ไหม ใช้ที่เราเลือก แล้วก็มาเลือกที่ view สาม view สาม คือเรียงข้อมูลจากน้อยหามาก แล้วก็ last price เรียง price จากมากหาน้อย เห็นไหม เราสามารถที่สลับมุมมองใช้งานได้มากกว่า สิบแปด นี่ นี่คือการใช้งานของ Sheet View ค่ะ
หลังจากที่สร้างมุมมองของ Sheet View ไปทั้งหมดแล้ว เราสามารถจัดการตัว Sheet View ที่เราสร้างไปได้นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่ม Option แล้วก็จะมาดูรายชื่อของ Sheet View ที่เราสร้างไว้ ก็จะมีรายชื่อที่เราตั้งชื่อแล้วก็ที่เราไม่ได้ตั้งชื่อ อันไหนที่เราไม่ใช้เนี่ย เราสามารถที่จะคลิกแล้วก็ delete ลบทิ้งได้ สมมติว่านี้เราไม่ใช้ View สอง เราไม่ใช้ แล้วก็ delete View สาม เราจะ rename เปลี่ยนชื่อ แล้วก็พิมพ์ชื่อใหม่ได้ แล้วก็ save นะคะมันก็จะเปลี่ยนชื่อตามชื่อที่เราระบุ จะ duplicate ก็ได้นะคะ ในกรณีที่กำหนดเงื่อนไขไว้เป็น sort คิว ที วาย น้อยกว่า สิบ เราก็สั่ง duplicate แล้วก็มาเลือก แล้วก็มาสั่ง rename ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นจากน้อยกว่า สิบ เป็นมากกว่า สิบ อย่างเงี้ย ก็จะมี Sheet View อีกตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วเราจะสลับไปทำงานที่ Sheet View ตัวนี้ก็คลิกที่ปุ่ม Switch to ได้ ก็จะมาทำงานตรงนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้ เคลียร์เงื่อนไขเดิม แล้วก็มากำหนดฟิลเตอร์เงื่อนไขใหม่เป็นมากกว่า greater than or equal to สิบ ก็คือมากกว่าแล้วก็ตั้งแต่ สิบ เป็นต้นไป ก็โอเค เนี่ยเขาก็จะกรองข้อมูลตรงนี้ อันนี้ก็จะอยู่ในชื่อตรงนี้นะคะ ก็จบการใช้ตัว Sheet View นะคะ ในการจัดการกับมุมมองของข้อมูลใน Excel แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ติดตามฟีเจอร์ใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคการใช้ Excel ในรูปแบบต่างๆ กันต่อไป สวัสดีค่ะ